สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับแอดมินร้าน Merciaus Game Store นะครับวันนี้ก็จะพามารู้จักกับ Steam นะครับว่า Steam นั่นคืออะไรนะครับ Steam นั่นก็คือแอปหรือโปรแกรมที่ใช้สำหรับเล่นเกมนะครับเกมถูกลิขสิทธิ์เกมลิขสิทธิ์แท้จาก Steam จากหลายบริษัทค่ายเกมดังๆนะครับก็จะมาลงที่ Steam ครับ Steam นั้นสามารถโหลดแอปแบบนี้มาได้นะครับนี่ครับ คลิกเข้าไปเลย Steam สำหรับใครที่โหลด Steam มาแล้วก็ ซื้อเกมมาเกมก็จะมาอยู่ใน Steam นะครับซึ่ง Steam มีระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนามากครับก็คือ ถ้าสมมุติว่าคอมคุณเสียหรือว่า ไปเอาไปลง Windows ใหม่นะครับก็เกมก็จะยังอยู่ใน Steam นะครับสมมุติว่า ถ้าเกมที่ลงแล้วก็จะเป็นชื่อสีขาวแบบนี้นะครับส่วนเกมที่ยังไม่ได้ลงก็จะเป็นชื่อสีดำนะครับ ส่วนใครที่ซื้อเกมมาแล้วเกิดปัญหาบั๊กหรือ หาชื่อเกมไม่เจอนะครับให้ไปที่ร้านค้านะครับ ขอใช้เป็นอินเทอร์เน็ตดีกว่านะครับเพื่อความเร็ว ครับเว็บของ Steam ก็คือ store steam powerless นะครับ .com นี่ครับ สมมุติว่า ซื้อ DLC BioShock Infinite มานะครับผมแล้ว ไม่ใช่ดิต้องเป็นเกมสิครับ สมมุติว่าซื้อ ไอ้นี่มากัน Far Cry 3 นะครับ Far Cry 3 ตอนนี้ราคาอยู่ที่ปกติของ Far Cry 3 ก็คือ 39.99 เหรียญนะครับซึ่งค่าเงินใน Steam จะเป็นค่าเงินแบบดอลลาร์นะครับดอลลาร์สหรัฐ จะเป็น USD นะครับผม คือถ้าเกิดคุณซื้อมาแล้วไม่เจอเกมก็ให้ search หาชื่อเกมใน Steam นะครับแล้วจะมีคำว่าติดตั้ง Steam ก็คือถ้าคุณยังไม่มี Steam ก็ติดตั้ง Steam ซะนะครับส่วนใครที่มี Steam แล้วแต่ยังไม่มีเกมก็คลิกเล่นเดี๋ยวนี้นะครับจะเป็นการติดตั้งเกมนี้ลงบน Steam นะครับผม ส่วนข้อมูลเกมต่างๆอะไรก็จะอยู่แถวแท็บข้างล่างนะครับผมนี่ก็เป็นราคานะครับ ราคาแล้วก็นี่ฝั่ง แถบขวานี้ก็จะเป็นชื่อของคนที่มีเกมนะครับ คนที่มีเกมนี้ นี่ครับคะแนนเกมนะครับก็คือ88เต็ม100นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ข้อมูลเกมนิดหน่อยนะครับชื่อเกมแนวเกมอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของเกมก็คือสามารถเล่นคนเดียวได้เล่นหลายคนเล่นแบบร่วมมือกันนะครับแล้วก็ใช้จอย control เล่นได้นะครับ ครับผมติดตั้ง Steam ติดตั้ง Steam ที่ไหนครับผมคลิกบนนี้เลยครับ นี่ครับ ก่อนติดตั้ง Steam ให้คุณสมัครก่อนนะครับผม สมัคร ID Steam ก่อนนะครับ เพื่อว่าเฮ้ยหลงกดนะออก โอเค เพื่อว่าจะได้ใช้ในการ เข้าใช้ Steam นะครับ ก็คือ Steam นั้นต้องมี ID นะครับ หลายคนคิดว่าราคาเกมใน Steam จะแพงนะครับ เพราะเป็นเกมแท้มักขายแพง ที่จริงมันอาจจะไม่ใช่นะครับ มันจะมีเกมลดประจำวันอยู่นะครับ ก็คือต้องมาดูตรงนี้นะครับ หรือดูตรงแถวนี้ครับ เกมที่ลดประจำวัน อันนี้ก็เป็นเกม F1 2012 นะครับ ลดวันนี้ เกม Steam จะลดทุกวันครับ วันละ 3-4 เกมนะครับ หรือมากกว่านั้นครับ ก็ สมมุติที่ใครอยากได้เกมที่ชื่นชอบ แต่ว่าราคาแพงก็ ต้องรอหน่อยนะครับ ต้องรอมันลดนะครับผม นี่ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่ลดวันนี้นะครับ ราคา ส่วนการสั่งซื้อเกมใน Steam นะครับ ผม สั่งซื้อเกมใน Steam ก็คลิกที่เพิ่มลงในรถเข็นนะครับ นี่ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่ครับ มันจะมี2รูปแบบก็ซื้อให้ตนเองนะครับ กับ ซื้อ เป็นของขวัญก็คือถ้าซื้อให้ตนเองนี่ก็ซื้อมาเล่นเองครับ ซื้อเป็นของขวัญก็ ส่งไปให้เพื่อนทางอีเมลหรือชื่อ Steam เพื่อนนะครับ คือว่าของ Steam นี้มันต้องใช้บัตรวีซ่าซื้อนะครับ บัตรวีซ่า Mastercard นะครับ ใช้ซื้อก็คิดว่าหลายคนก็คงไม่มีกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะซื้อเกม Steam ราคาถูกแนะนำร้าน Mercius Game Store นะครับผม ก็ดูยังไงครับ Mercius Game Store ก็เข้าไปที่ Facebook หรือ Google นะครับ พิมพ์ว่า Mercius Game Store นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ Mercius Game Store ก็สามารถดูราคาอัปเดตล่าสุดได้นะครับ นี่ครับ จะพิมพ์ว่าละอัปเดตราคาเกมประจำวันที่ 10 ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ ซื้ออันนี้ครับ รายชื่อลูกค้าที่แจ้งชำระเงินแล้วได้เกมไปแล้วนะครับ ส่วนช่องทางการชำระเงินก็เป็นแบบเติม True Money นะครับ หรือ ธนาคารนี่ครับที่ผมให้ข้อมูลไว้ใต้นี้นะครับ ผมสามารถไปอ่านได้นะครับผม มีอะไรกันที่ยังไม่ได้แนะนำเกี่ยวกับ Steam อ๋อการ activate key บน Steam นะครับ การ activate key บน Steam ก็คือ การนำคีย์นั้นมาใส่ลงบน Steam ครับ เปิดใช้ผลิตภัณฑ์ก็ หลายคนคงซื้อเกมไปแต่ไม่บางคนอาจจะไม่รู้จักคีย์แล้วได้เป็นรหัสตัวเลขปนกับ ตัวหนังสือมา15 ตัวนะครับ ก็งงว่ามันคืออะไรนะครับ นี่ครับ ถ้างงครับ ลองมากดนี้เลยครับ เพิ่มเกมแล้วก็เปิดใช้ผลิตภัณฑ์บน Steam นะครับ นี่ครับ ก็จะบอกว่าในการลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ของ Steam ให้ป้อนรหัสผลิตภัณฑ์มาพร้อมกับแผ่น CD DVD ก็คือให้ป้อนรหัสที่เราได้มาครับ ลงไปบนนี้ กดข้าพเจ้ายอมรับไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ช่องใส่รหัสผลิตภัณฑ์ก็คือช่องใส่คีย์นั่นแหละครับ เมื่อใส่คีย์ถูกต้องแล้ว มันก็จะเปิดเผยข้อมูลสเปคของเกมนะครับ ก็สามารถลงได้นะครับผม ซึ่งคีย์นั้นอาจจะโหลดนานกว่า Gift หน่อยนะครับ เพราะว่าบางคีย์นั้นก็โหลดข้ามโซนนะครับ อันนี้เป็น เพื่อนนะครับ เพื่อนใน Steam นะครับ ก็สามารถชวนกันไปเล่นเกมได้นะครับ เชิญชวน ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ก็มีการลบเพื่อนออกนะครับ ก็แจ้ง อันนี้เชิญเพื่อนเข้าร่วมเกมนะครับ สมมุติเราอยากเล่นเซตโลกับเพื่อนนะครับ ก็สามารถเชิญได้ แล้วก็นี่ครับ ระบบแชทนะครับ ก็คุยกันนะครับ นี่ครับผม สมมุติว่าอยากคุยกันแบบใช้ไมค์นะไมโครโฟนนะครับ กดตรงนี้แล้วก็เริ่มสนทนาด้วยเสียงนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คงจะอธิบายเกี่ยวกับ Steam คร่าวๆแล้วนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับ แล้วอย่าลืม เกม Steam ราคาถูกนะครับ Merciaus Game Store ครับผม